โย่สวัสดีค่ะทุกคน
Yo
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lucky Tree Yo
นี่อะไรเด็กอนุบาลหมีน้อย
อ่าไม่ได้สระผมครับ
<laughs> ก็มีหลายคนแซวมาว่าพี่ล็อกตัดผมเดี๋ยวนี้
เหมือนเอาเห็ดมาครอบหัวนะครับ
เอาเป็นว่าล็อกจะพยายามใส่หมวกแล้วกันโอเคเนาะวันนี้เราอะเจอสิ่งหนึ่งมาจริงๆเขาใช้กันตั้งนานแล้วทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล็อก
อุ้ยมันมีมานานมากแล้ว
เป็นปีแล้วมั้งที่ชาวบ้านเขารีวิวกันนะคะแต่แบบอีฉันบ้านนอกเพิ่งเคยใช้มันคือ
นี่ครับทุกคน
มันคือถ้วยร้อนหรือหม้อร้อนที่หลายๆคนเรียกกันนะคะและฉันเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกฉันก็รู้สึก
อืม
Amazing ในตัวน้องเขามากแล้วแบบมีคำถามเกิดขึ้นไง
อันนี้มันเป็นถ้วยอะไรมาม่าถูกไหม
มาม่า
บะหมี่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วเราก็เคยเห็นถ้วยอื่นก็เป็นแบบข้าวหน้านู่นหน้านี่บ้างนะ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บางอันถ้วยเบลออย่างนี้เลยเป็นเป็นหม้ออย่างนี้เลย
เออ อ่ะสิ่งที่เช้งสงสัยคืออะไรครับ
เช้งสงสัยว่าอีเนี่ยมันจะร้อนขนาดไหนแล้วมันจะร้อนนานขนาดไหนเชียว
อืม
แล้วมันจะร้อนพอให้เราเอามันไปทำอาหารอย่างอื่นนอกจากแค่ต้มมาม่าเปล่า
โฮ้
เอาก็ถ้ามันให้ความร้อนพอมันต้องทำอาหารอย่างอื่นได้
เออว่ะ
เราก็เลยเอาสิ่งที่เรามีในครัวตอนนี้
เรียกมาเรียกมา
โอ้โหมาแรงเกินเรามีแพนเค้ก mix ง่ายๆมาลองดูกันว่าอีหม้อร้อนหรือถ้วยร้อนเนี่ยมันจะทำให้แพนเค้กสุกได้กี่แผ่นอาจจะหมดนี่ก็ได้นะหรอ
เฮ้ยแพนเค้กเนี่ยนะ โอ้โหไม่มีทางแผ่นเดียวก็ดีใจนะครับวันนี้ไปลองดู อ่าทำอะไรครับ
รอคอยคือจะเอาอันนี้ถ่ายใส่ขวดนี้เพราะขวดนี้มันมีหัวเล็กๆมันบีบง่ายกว่า
อ๋อ
แต่ว่ามันใช้เวลารวดเร็วมากอ่ะมาถึงขั้นตอนการใช้ครับบอย
นี่ นี่คือถ้วยร้อนของเรานะครับเราก็เปิดออกมาเราก็จะพบว่ามาม่าหายไปแล้วนะครับ
ฉันกินเอง
อ่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือนี่วิธีการทำงานของเขาก็คือเขาจะมีถุงนี่ใช่ไหมถุงทำความร้อนสำหรับอุ่นอาหารเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ่าฮะ
แล้วก็ฉีกเอาเอาเข้าออกมาก่อน
มันไม่ใช่เครื่องปรุงมาม่านะเว้ย
ไม่ใช่ไม่ได้นะใส่เข้าไปนี่งานเข้าเลยนะ
<laughs> ห้ามสับสน จริงๆเชื่อว่าหลายคนก็ใช้เป็นแล้วแหละแต่ว่า
นี่ เออ
เรารีวิวเผื่อคนที่ยังไม่เคยใช้เหมือนเราละกัน
ก็จะมีถุงแบบนี้
เหมือนแผ่นแปะตาเสือแก้ปวดอย่างนี้ชอบคน
คล้ายๆนะครับมันหนักเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะแล้วเราก็จะใส่ไว้ก้นถ้วยอย่างนี้ขั้นต่อไปก็คือเราจะเริ่มเทน้ำใช่ไหมน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละแต่พอเราเทน้ำลงไปปุ๊บอะเขาจะเริ่มเดือดปุดๆแล้วก็น้ำจะเริ่มร้อนทันทีนั่นแหละก็
เขาจะทำปฏิกิริยาเคมีสเต็ง
สักอย่างเราก็ไม่รู้ว่าปฏิกิริยาเคมีอัสโบรโฮไฮสเฮ
ก็จะเกิดความร้อนขึ้น
ถูกต้องแล้วจังหวะนั้นเราก็จะรีบทำแพนเค้กยังไงล่ะใช่ไป
มาเดี๋ยวเราจะต้องรีบทำอย่างรวดเร็วแต่พอเขาร้อนปุ๊บอะเราจะจับเวลาด้วยนะเราอยากรู้ว่าเขาร้อนนานแค่ไหนเอายังหรอพร้อมไหม
อ่ะเทได้เลยครับ
เพิ่มถุง เมื่อไหร่จะร้อนนะดูน่าจึงร้อนดิดูน่าจะ
เฮ้ยอุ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 ้ยเร็วมาก
นี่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 เอาจับเวลาบอย
เร็วมาก เวลาหนึ่งสอง
ร้อนร้อน เอาแล้วนะ
จับเวลานะครับเอานะครับ
ได้ลงไป ไหลหมดแล้วออกไป
อ่า อ่าโอเค
ไปก่อน
แล้วก็บีบแพนเค้กลงไป
เอาแล้วนะแผ่นแรก
ไปเลยครับ
ลองดูเฮ้ยมันมีรอยกลมๆอยู่พอดีมันจะกลมไหมวะอ่ะเราพยายามจะให้เขาอยู่ในร่องในรอยกลมๆนี้แล้วกันไม่กลมแล้ววะเหรอ
ไม่เป็นไร
เอาแล้วนะปิดฝา
เราก็ต้องปิดฝาปิดฝาปิดฝา อ่า รอ ไม่กี่นาทีต่อมา
ผ่านมากี่นาทีแล้วอะ
ประมาณเจ็ดนาทีครับ
แอบดูซิว่าแผ่นแรกเรามันสุกหรือยังเปิดไม่ออก โหโหดูควันดิ เฮ้ยแพนเค้กมันมีฟองอากาศแล้วว่ะแอบดู เฮ้ยอุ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 ้ยยังไม่สุกดีแต่ว่าล็อกเราเจอปัญหาที่น่ากลัวกว่าแล้วว่ะ
อะไรวะ
เอามันออกมาไงวะ
ให้มันสุกก่อนแล้วกันค่อยว่ากัน เอ่อผ่านไปประมาณเกือบสิบนาทีควันขึ้นเยอะกว่าเดิมว่ะเหมือนมันจะเครื่องร้อนช้านะ
ปูนปูน
ตอนนี้สิบสามนาทีกว่าแล้วทุกคน
ลองเปิดเถอะควันขโมงชงฉุย
กลิ่น มันมีกลิ่นนะกลิ่นแบบ
อุ้ยอุ้ยร้อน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อน
ร้อนมาก
แก ไหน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 อุ้ยหอมว่ะเหรอเราจะแซ่น้องออกมาไงก่อนประเด็นเฮ้ยมัน มันสุกแล้ว
มันสุกแล้วเหรอ
ตกไปจะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง
นี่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 
นี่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  คงจริงแล้วต้องใช้ตะเกียบ
ใช้ตะเกียบเคี่ยวมา เฮ้ยเฮ้ย
ดูดิ
เฮ้ยหนึ่งแผ่นได้แล้วหนึ่งแผ่น
หนึ่งแผ่น นี่
สุกแล้วเย้
หนึ่งแผ่นแล้วเอาไปต่อไปต่อ
ไป ต่อไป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 
เอาเนยลงไปก่อนเอาเนยลงไปก่อนชีวิตกูจะได้ไม่ลำบากตอนเอามึงออกมา หุยเนยละลายอย่างรวดเร็วอ่ะเหรอแผ่นที่สองแผ่นที่สอง
หนึ่งสองสอง
เฮีย ไป เอ่มพยายามให้มันกลมแล้วทุกคนเอาเป็นว่ามันได้เป็นอะไรก็เป็นอันนั้นอ่ะนะ
อย่างนั้นแหละทุกคนตามนั้น
อันที่สอง
แผ่นที่สองว่า
เฮ้ย ที่สองแตก ทำไมน้องแตก เออ เออเออ
แผ่นที่สองออกมาเป็นข้าวแกงนะครับ
ไม่เป็นไรเราจะ move on เราจะทำต่อ
คนยี่สิบหกนาทีครับแล้วก็แผ่นที่สามสุกแล้วครับ
แผ่นที่สาม แผ่นที่สาม
อ่าแผ่นนี้จะไม่เป็นข้าวแกงนะครับ
ภาวนา
เย้
ฮึบ นี่แผ่นที่สามแผ่นแผ่นนี้เป็นข้าวแกง
เน่อันนี้ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่สองครับเอาแผ่นต่อไปครับแผ่นที่สี่
ไป
ทุกคนมันยังร้อนอยู่เลยว่ะเนี่ย ยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเนี่ย
สุดยอด ไปไปต่อโหอันนี้มันรูปทรงที่อินดี้มาก
ไปต่อครับไปปิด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  สามสิบสามนาที
แอบรู้สึกว่ามันมีความสงบเกิดขึ้นว่ะ มันเริ่มไม่แบบดุเดือดแล้วอ่ะ
มันเริ่มมาซูซ่าซูซ่าแล้วนะ
เออแต่ไหนดูซิสุกยังอ่ะเรา
แล้วแผ่นนี้เป็นไง
หุ้ยสุกเนี่ย
โอ้ยแผ่นนี้คีบง่ายเลย
เนยเรามากมาย <laughs> หนึ่งสองอึ๊บ <gasps> แตกแตกเล็กน้อย
แผ่นที่สาม อันนี้แผ่นที่สี่แผ่นที่สี่
ลองทู่ซิต่อยสักอันไหม
อ่ะลองดูแผ่นนี้อาจจะไม่สุกแต่ก็ไม่เป็นไรลองดู
ลองดูเอาเนยลงก่อนเนยหมด
ลองลองแตะดูอุ้ยก็ยังร้อนๆอยู่นิดหน่อยนะครับลองดู
นี่เนยยังละลายอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมเนยเขาก็ยังละลายอย่างรวดเร็วอยู่นะคะ
แต่ที่แน่ๆเรามีแพนเค้กมากินแล้วสี่แผ่นนะครับทุกคน
จากอีถ้วยร้อนนี้
ใช่ครับ
อ่ะลองดูอันนี้อาจจะเป็นแผ่นสุดท้ายเพราะว่าความซู่ซ่าเขาหายไปแล้ว
โอเค
Three thousand years later.
แผ่นสุดท้ายคือตอนนี้มันไม่ค่อยร้อนแล้วมันอุ่นแล้วนะคะอุ่นแบบจับได้แล้วมาลองดูซิเอ๊ะมันเอาออกได้อยู่นะแต่อาจจะไม่สุกสนิทเท่าไหร่ยังมีความแฉะเนี่ย
ใช่ ได้ไหม อ๋อใช่ใช่ตรงขอบมีแฉะอยู่นิดหน่อย
เนี่ย ยังไม่สุกสนิทนะแผ่นนี้ไม่นับดีไหมเนี่ยถ้างั้นแปล
Okay.
ได้
ว่ามันได้ทั้งหมดประมาณสี่แผ่นกว่าๆ
อืม
ถ้าเราเร็วกว่านี้แผ่นนี้รีบๆก็จะได้เว้ยงั้นอันนี้ขออนุญาตแยกออกเพราะว่าเดี๋ยวปวดท้อง
ใช่ ครับ
ห้ามกินแป้งไม่สุกนะคะ คิปก <laughs> เออคิปก
นี่คือสิ่งที่เราได้นะครับจากการนำถ้วยร้อนมาทำแพนเค้ก
ทุกคนพูดเลยว่าน้องมุ้งมิ้งตะมุ้งตะมิงน่ารักมาก
อืมก็จะลองชิมดูนะว่ามันสุกทั่วถึงจริงๆไหมนะโอเคแพนเค้กก็ต้องกินหลายๆชั้นครับแล้วก็
คือน้องเนยก้อนนั้นน่ารักมากหรอก
เกลี่ยเนยมานิดนึงนะครับนี่
โอ้โหนิดว่ะ
นี
นี่่เอ้า
อืมสุกแล้วโอเค
สุกไหม นะ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยมันทำแพนเค้กได
ประทับใจ้ ทำแพนเค้กได้ด้วยนะครับอืม
ได้ถึงสี่แผ่นครึ่งถ้าแกไวก็จะห้าแผ่น
สี่จุดแปดเจ็ด แผ่นนะครับ
<laughs> อันนี้เกือบจะสุกแล้วแต่เช้งชา
อันนี้ มีขอบๆมันเป็นน้ำอยู่นิดนึงเห็นไหม
ใช
อืม่ก็เลยไม่เสี่ยงไม่เอามากินเดี๋ยวท้องเสียนะครับอืม
ปวดท้องเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยนะถ้าอย่างนั้นแบบใครแบบไปเดินป่าหรือแคมปิ้งแล้วเอาอีถ้วยนี้ไปแล้วแบบเบื่อมาม่านี่งั้นก็ซื้ออีแพนเค้กไปทำได้นะเว้ยเป็น breakfast
เออจริงๆนะแค่มีน้ำเทลงไปมันก็ให้ความร้อนได้เลยเออแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้เราจับเวลาไว้ใช่ไหมทั้งหมดอ่ะมันประมาณสามสิบกว่านาทีเกือบสี่สิบเลยทุกคนกว่าที่ความร้อนมันจะเริ่มหมดไปอ่ะ
เออจริงๆเราพลาดเราช้าไปนิดนึงถ้าช่วงเวลาที่เขาเป็นรถไฟปูนๆอ่ะแล้วเราแบบรีบแบบทำรอบอ่ะ
ก็
อาจจะได้ห้าแผ่นเต็มๆใช
อาจจะได้ห้าแผ่นนะครับ นั่นแหละโอ่เคทุกคนออกมาน่าพอใจมากได้ถึง สี่จุดแปดเจ็ด แผ่นเลยนะครับ สี่แผ่นกับอีกนิดนึงนะฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือว่าอยากให้เราเอาถ้วยร้อนหม้อร้อนไปทำเมนูอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างได้
ใช่ ฉันว่ามันทำเมนูอื่นได้อีกเหรอ
อืมใช่
อยากเห็นเราลองทำเมนูอะไรคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันว่าไอ้เจ้าหม้อเนี่ย มันจะทำอาหารเมนูอะไรได้อีก
อืม
ระหว่างนี้ก็
กิน
เออกลิ่นน้องแม่งไม่ไหวแล้วเตะหมูอืมอร่อย
อืม
แล้วกันใหม่คลิปหน้าแล้วทุกคน
อืม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็กินไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
วิเฮล
เว้ย
อร่อยอ่ะ
เอ้ยใครจะไปทำตามเตือนว่าต้องเอาเนยลงด้วยนะ ไม่งั้นแกะไม่ออกนะ
ใช่อืม
ไม่งั้นน้องเขาจะติดพลาสติก
แต่เหมือนเราจะลงเนยเยอะ เยอะมัน
อืมคือมันแปบเลย
เยอะไปนิดหน่อย
<laughs> กลายเป็นแบบเนยทั่วแพนเค้กมาก
อร่อย เยี่ยม